สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับสโมสรแทรคเตอร์เพชรบูรณ์ ร้านตั้งอยู่ที่ตำบลกันจุอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ วันนี้เราจะพามารีวิวรถไถฟอร์ดกันนะคะ เริ่มคันแรกนะคะ คันแรกจะเป็นฟอร์ด 5,000 นะคะ คันนี้ทำเครื่องใหม่นะคะ ก็คือรถของที่ร้านถ้าเป็นรถเช็คนะคะ เราจะทำเครื่องใหม่ทุกคันค่ะ แล้วก็มีรับประกันหลังการขายนาน 90 วันเลยนะคะเริ่มคันนี้ก่อนนะคะ คันนี้ฟอร์ดรุ่น 5,000 ค่ะ คันนี้ทำเครื่องใหม่เช็คใหม่ทั้งคันนะคะ เปลี่ยนยางใหม่ทำสีใหม่ คันนี้เราขายกันอยู่ที่ 315,000 บาทค่ะ อุปกรณ์ได้ดันหน้าได้ผานหลังนะคะ คันนี้ได้ดันหน้าได้ผานหลัง ผานหลังลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ จะใช้ผาน 3 ผาน 4 ผาน 6 ผาน 7 ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ Ford 5,000 ขายกันอยู่ที่ 315,000 บาทค่ะ ต่อมาคันนี้นะคะ คันนี้สีแดง Ford สีแดง คันนี้เป็นรุ่น 6,600 เสื้อลาย 6,600 เสื้อลายคันนี้สีแดงเราขายกันอยู่ที่ 390,000 บาทนะคะ คันนี้ 390,000 บาท เหมือนเดิมค่ะทำเครื่องใหม่เช็คใหม่ทั้งคัน อุปกรณ์ได้ดันหน้าได้ผานหลังนะคะ ผานหลังเราสามารถเลือกได้นะคะ ลูกค้าจะเอาผาน 3 ผาน 4 ผาน 6 ผาน 7 เลือกได้เลยนะคะ คันนี้ 6,600 เสื้อลาย เราขายกันอยู่ที่ 390,000 บาทถ้วนนะคะ ต่อมาจะเป็น Ford 6,600 T คันนี้ 6,600 T5 นะคะ เหมือนเดิมทำเครื่องใหม่เช็คใหม่ทั้งคันค่ะ พร้อมมีรับประกันหลังการขายนาน 90 วัน ถ้ามีปัญหาลูกค้าสามารถโทรหาเราได้เลยค่ะ รับประกันเครื่อง รับประกันไฮดรอลิกนะคะ ถ้ามีปัญหาเครื่องกับไฮดรอลิกเราตามเคลมถึงบ้านลูกค้าไม่เสียค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวค่ะ คันนี้เป็น 6,600 T5 นะคะ ขายกันอยู่ที่ 390,000 บาทค่ะสำหรับ Ford 6,600 นะคะ เราจะขายอยู่ที่ 390,000 บาทค่ะ รับประกันนานสุด 90 วันเลยนะคะ เล่มทะเบียนครบพร้อมโอนทุกคันค่ะ อุปกรณ์ก็เหมือนเดิมค่ะ ได้ด้านหน้าได้ผาหลัง ได้อุปกรณ์ 2 ชิ้นเหมือนกันนะคะ ไม่ว่ารุ่นไหนก็ได้อุปกรณ์ 2 ชิ้นเหมือนกันค่ะสามารถจัดไฟแนนซ์ด้วยขอโทษนะคะ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะคะ เผื่อลูกค้าท่านใดสนใจ เงินไม่พออยากจัดไฟแนนซ์ทางร้านเราก็มีบริการหาไฟแนนซ์ให้ได้นะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจ โทรสอบถามกันเข้ามาได้ค่ะ 0862078991 หรือว่าจะทักเข้ามาที่เพจของเราก็ได้นะคะ สโมสรแทรคเตอร์เพชรบูรณ์ค่ะ สนใจรุ่นไหนอยากได้ราคาแบบไหน สามารถโทรสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ 0862078991 อันนี้จะเป็นรถเช็คใหม่ทั้งคันนะคะ เพราะมีรับประกันหลังการขายค่ะ หรือว่าแบบตามสภาพของร้านเราก็มีนะคะ เผื่อลูกค้าท่านใดงบไม่ถึงอยากได้รถไถฟอร์ดสักคัน ราคาเบาๆ ตามสภาพเราก็มีนะคะ โทรสอบถามกันเข้ามาได้ค่ะ 0862078991 วันนี้สโมสรแทรคเตอร์เพชรบูรณ์สวัสดีค่ะ